สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับนัด V88 เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะก็จะมาแนะนำรถเก๋งคันนี้เลย Suzuki Ciaz RS 1.25L ปี 16 มาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลย กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วย กระจกมองข้างจะสีเดียวกันกับตัวรถเลย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วย ในส่วนของล้อจะเป็นล้ออลลอย 16 นิ้ว ในส่วนของที่เปิดประตูก็จะเป็นโครเมียม รถสวยรถบ้านต้องแนะนำคันนี้เลยนะ ผ่อนสบายๆ ราคาไม่แพงด้วย สำหรับรุ่นนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วย มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ที่เก็บของด้านหลังถือว่ากว้างมาก สำหรับ Suzuki Ciaz คันนี้ราคาอยู่ที่ 279,000 บาท รับโปรโมชั่นไปเลยค่ะ ไม่ต้องดาวน์ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น มาดูภายในตัวรถกันค่ะ ภายในจะเป็นสีดำทั้งคัน เบาะจะเป็นเบาะหนัง รุ่นนี้จะมีแอร์แบ็ก2ลูก มี ABS แล้วก็กระจกไฟฟ้า หน้าจอแบบสัมผัสเป็นเกียร์ออโต้ ในส่วนของพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วก็รุ่นนี้เราจะใช้เป็นปุ่ม push start ด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ออกรถกับเรานะคะ เรามีแถมประกันให้ด้วย รับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU 6 ปีหรือว่า 60,000 กิโล ออกรถที่ V88 ไปมั่นใจได้เลย รถไม่มีชนหนักไม่มีสวมซากไม่มีจมน้ำแน่นอน ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถออกได้ สนใจอยากปรึกษาเรื่องออกรถก็ติดต่อนัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0829561522 โทรมาปรึกษาได้ตลอดเลยนะคะ